สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับซีชวนเข้าครัวนะคะ สำหรับวันนี้นี่เลยค่ะ สุกี้นะคะสุกี้แต่ว่าซีทำเป็นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทำกับหม้อมาเลยนะคะ ก็น้ำจิ้มนะคะ นี่ค่ะ อร่อยมากนะคะร้อนๆ สดน้ำร้อนๆนะคะสุกี้ สุกี้หมูไก่ลูกชิ้นแล้วก็ไข่นะคะแล้วก็มีเห็ดด้วยนะคะ อากาศข้างนอกฝนตกนะคะฝนตกนี่กินสุกี้ร้อนๆนี่ข้าวกับบรรยากาศเลยนะคะ น้ำจิ้มอร่อยมากนะคะน้ำจิ้มนี้เติมมะนาวกับพริกไปด้วยนะคะแล้วก็กระเทียมนะคะมีลูกชิ้นปลานะคะ หมูสไลด์นะคะ เนื้อไก่ อร่อยมากๆนะคะอร่อยมาก ลมนะคะข้างนอก ทั้งลมทั้งฝนเลยนะคะข้างนอก เห็ดหูหนูขาวใส่ในสลัดอร่อยเอ้ย <laughs> พูดผิดอีกแล้วเห็ดหูหนูขาวใส่ในสุกี้อร่อยนะคะ ใส่น้ำจิ้มไปเยอะๆเอาลุ้น น้ำซุปหวานอร่อยนะคะ ใส่ไข่ด้วย ไข่เป็นอย่างมะตูมนะคะ ยังร้อนนะคะ เป่าสักนิดเป่าสักนิด ลูกชิ้นนี้อร่อยมาก ไม่ได้ใส่น้ำเยอะนะคะ เพราะที่เป็นคนไม่ค่อยชอบกินน้ำเยอะๆนะคะ ใส่น้ำแบบหน่อยๆ จิ้มน้ำจิ้ม สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ